มากันที่เรื่องของการบริหารจัดการน้ำนะครับวันนี้ทางพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะครับได้ลงพื้นที่ภาคใต้ไปติดตามสถานการณ์น้ำที่จังหวัดตรังและจังหวัดพัทลุงนะครับมีการสั่งให้เร่งระบายน้ำจากแม่น้ำตรังและเตรียมพร้อมรับมือฤดูฝนที่จะตกหนักด้วยครับ โดยพลเอกประวิตรนะครับได้เป็นห่วงพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากนะครับจึงมีการกำชับนะให้บริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบนะครับเน้นป้องกันในเชิงรุกพร้อมกับสั่งการกรมชลประทานให้เร่งรัดก่อสร้างโครงการระบายน้ำแม่น้ำตรังให้แล้วเสร็จในเดือนกันยายนนี้ด้วยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำในช่วงฤดูฝนและเตรียมพร้อมนะครับโครงการประตูระบายน้ำแม่น้ำตรังรวมถึงช่องลัดและคันกั้นน้ำต่างๆให้แล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยให้ทางสทนช.ยกระดับเป็นโครงการสำคัญเพื่อสามารถบรรเทาอุทกภัยให้ครอบคลุมพื้นที่ เจ็ด ตำบลใน สี่ อำเภอของจังหวัดตรังด้วยครับ
ขณะเดียวกันให้เร่งรัดศึกษาผังน้ำเพื่อจัดทำแผนป้องกันและแก้ไขปัญหาภาวะน้ำท่วมน้ำแล้งในพื้นที่ลุ่มน้ำให้เร่งสำรวจพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมรายงานคณะกรรมการลุ่มน้ำเพื่อแก้ปัญหาเป็นพื้นที่และภาพรวมพร้อมกำชับกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเร่งพัฒนาน้ำบาดาลที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณแล้วให้เป็นไปตามเป้าหมายเพื่อให้ประชาชนมีน้ำใช้หน้าแล้งอย่างทั่วถึง
จากนั้นนะครับทางพลเอกประวิตรก็ได้ไปตรวจโครงการเพิ่มศักยภาพอ่างเก็บน้ำคลองท่างิ้วและโครงการระบบระบายน้ำแม่น้ำตรังก่อนที่ในช่วงบ่ายนะครับท่านก็ได้ไปติดตามโครงการก่อสร้างสถานีจ่ายน้ำบาดาลเพื่อประชาชนที่บ้านต้นไทรอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุงและก็มีการพบปะประชาชนในพื้นที่นะครับโดยท่านบอกว่านายกรัฐมนตรีได้ฝากความห่วงใยมาถึงชาวพัทลุงด้วยและก็ย้ำนะครับว่าที่ผ่านมาได้พยายามแก้ปัญหาเรื่องน้ำมาโดยตลอดเพราะว่าน้ำก็คือชีวิตจึงหาวิธีแก้ปัญหาในทุกมิติเพื่อให้ประชาชนไม่ขาดแคลนน้ำมีความอยู่ดีกินดียั่งยืนและมั่นคงตลอดไปครับ